สวัสดีค่ะมาพบกับนุ่นนะคะที่บริษัท thorauto นั่นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีเป็นรถหรูนะคะสไตล์ผู้บริหารได้เป็นตัวท็อปและที่สำคัญนะคะเลขไมล์ของเขาอยู่เพียงแค่ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองและยิ่งไปกว่านั้นนะคะประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 900,000 บาทกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูรายละเอียดกันนะคะว่า detail ตัวรถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Toyota Camry นั่นเองนะคะได้ตัวโฉมหน้า All New เลยกับรุ่น 2.5 ตัว Hybrid Premium สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวรถปี 2019 ราคาค่าตัวของเขาอยู่เพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้นเองจากราคาป้ายแดงนะคะ 1,890,000 เลยนะคะบอกเลย save cost นะจากป้ายแดงไปถึง 900,000 บาทนะคะได้ทั้งคุ้มค่าคุ้มราคาตัวท็อปและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเรานะมาดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตดูทันสมัยมากกว่าเดิมเน้นการตกแต่งนะคะด้วยตัวโครเมียมนั่นเองและในส่วนของตัวโลโก้ Toyota นะคะก็จะมีในส่วนของตัวเรดาร์นะคะช่วยเตือนก่อนการชนนะคะมาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านหน้าเห็นไหมคะชุดโคมไฟยังใสอยู่เลยสภาพดีมากๆนะคะไม่มีรอยแตกร้าวนะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มี Daylight LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะจัดมาให้ในชุดโคมไฟเดียวกัน จัดเซ็นเซอร์มาให้นะคะด้านหน้า2จุดและยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะที่ติดตั้งจากโรงงานทั้งหมดนะคะก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ มาต่อกันนะในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าสำหรับล้อของเขานะคะก็จะได้เป็นล้ออลลอยนะคะ standard เดิมจากโรงงานขอบ 17 เลยจะเป็นตัวล้อแม็ก5รูแบบนี้นะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยและดูสภาพเห็นไหมคะไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะคะสภาพดีมากๆมาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะคะทั้ง4เส้นยางสัปดาห์ที่ 21 ปี 2024 นะคะก็สภาพยางนะเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่ๆหมาดๆดอกยางยังลึกๆใช้งานอีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนก็ยังได้เลยนะคะมาต่อกันที่ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะตรงนี้เนี่ยทั้งพับและปรับเขาจะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองและจะมีไฟเลี้ยวนะคะติดมาที่หูของกระจกมองข้างและที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีในส่วนของตัว BSM นั่นเองนะคะนั่นก็คือสัญญาณเตือนมุมอับนะคะจัดมาให้ถึง2ข้างเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเองและนี่ค่ะตัวกระจกนะคะทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะติดไว้แบบนี้นะแปลว่าตัวกระจกนะคะเดิมๆนะไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนและก็ยังมีสัญญาณการขโมยนะคะที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มาต่อกันนะในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอก จะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ แบบนี้ทั้ง 4 บานเลยสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยเห็นไหมคะคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะยังอยู่ครบ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย รับประกันนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกลับสีและตัวรถก็ไม่เคยพลิกคว่ำด้วย มาต่อกันนะในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้เชื้อเพลิงที่ใช้เนาะก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์9195 รองรับ E20 ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายกันดีกว่านะคะสำหรับตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลย ติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไลฟ้ามาให้แล้วด้วย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นหลอด LED นะคะ อยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วย มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายเห็นไหมคะโฉมนี้เนี่ยชุดโคมไฟนะคะจะค่อนข้างโฉบเฉี่ยวดูทันสมัย และเขาจะใช้เป็นหลอด LED ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติ ชุดโคมไฟยังใหม่สภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่และตัวคิ้วนะคะเขาก็จะตกแต่งตัวรุ่นของเขานะคะ ที่คิ้วฝากระโปรงด้านท้าย มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย และก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้าย จัดมาให้ถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับตัวเซ็นเซอร์นะนุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่รองลงมาจากตัวกล้องถอยหลังเลย เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง เดี๋ยวนุ่นนะจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถเปิดจากด้านหลังก็ได้ เปิดจากภายในก็ได้ และสามารถกดค้างเปิดจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะนี่เขาก็จะทำการเปิดออกมาแบบนี้นะคะ และจะมีตัวโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดด้วยนะคะ นุ่นบอกเลยภายในกว้างมากนะ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอย่างจุใจมากๆเลย และตรงกลางนะคะก็จะมีช่องไว้สำหรับหยิบของนะคะ จากห้องผู้โดยสารมาสู่ห้องสัมภาระด้านท้ายนั่นเอง เปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมาเขาก็จะมีตัวแขวนไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็นี่เลย ยางอะไหล่สำรองนะคะ อยู่ด้านล่าง ส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างเห็นไหมคะเม็ดอาร์ค detail รายละเอียดต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบ รอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆ สีเสมอกันเลย รับประกันนะคะว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยจมน้ำไม่เคยน้ำท่วม แล้วก็ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันนี้เลย เห็นไหมคะ จะเป็นสีเทาสีเดิมหัวน็อตนี่ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย ให้ดูกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ หัวน็อตก็จะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับแบบนี้เลยนะคะ ก็แปลว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างเดิม body เดิมเลยนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน สามารถพาช่างเข้ามาดูรถด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ารถทุกคันที่บริษัทเรานะคะ ก็จะมีการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำนะคะ เป็นไปตามมาตรฐานที่บริษัทกำหนดด้วยอ่ะอันนี้นะคะนุ่นก็พาเดินดูในส่วนของ body ด้านนอกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันภายในกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้ภายนอกนะคะ ด้วยกับดีไซน์การออกแบบที่ค่อนข้างดูสปอร์ตแล้วนะคะโฉมนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมดเลย ให้ตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตมากกว่าเดิมด้วยนะอ่ะเราเริ่มกันตั้งแต่กุญแจก่อนนะคะ ถ้าเป็นตัว minor change ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบทรงอ้วนๆหน่อยเนาะแต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยให้ดูแบบเรียวขึ้น แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบ metallic สีเทาตรงนี้นะคะ ตัวกุญแจจะเป็นแบบ smart keyless ก็จะมีตัว central lock เปิดฝากระโปรงด้านท้ายแล้วก็สัญญาณกันขโมยนั่นเองเนาะเพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มก็ push start ได้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนี่จะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ได้มีการเซตเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเราสตาร์ทปุ๊บพวงมาลัยเขาก็จะปรับในระดับที่เราตั้งค่าไว้พอดีเลยนะคะ สำหรับตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction นั่นเองนะคะ ฝั่งนี้ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสาย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นตัว cruise control นั่นคือตัวล็อกความเร็วนะ ที่สำคัญมีตัวระบบเรดาร์ช่วยเตือนก่อนการชน ระบบล็อกเลนเขาก็จัดมาให้ครบเลย และด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีตัว paddle shift นะคะ อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะอ่ะเข้าไปดูในส่วนของตัวเรือนไมล์กันนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2019 เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 91,451 กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ รับประกันไม่เขี่ยไมล์ไม่กอไมล์สามารถตรวจสอบข้อมูลประวัติศูนย์ toyota ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตัวคอนโซลกลางดีกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid Premium ตัวท็อปนะคะ จะได้เป็นตัวเครื่องเสียงของ JBL นะคะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนแบบนี้เลยนะ มีในส่วนของระบบ Navigator นะคะ เป็นระบบทิศทางนำแล้วก็เป็นจอสัมผัสสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ FM AM CD ได้ และเวลาเราเข้าเกียร์ถอย ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังนะคะ ก็จะมีตัวเส้นกะระยะไว้ให้ ซึ่งตัวนี้จอชัดมาก แล้วก็มองเห็นได้แบบเรียลไทม์มากๆเลยนะคะ มาต่อที่ตัวระบบแอร์นะคะ นี่เลย ตัวแอร์นะก็จะเป็นตัวระบบแอร์ auto Triple Zone นะคะ ซึ่งแปลว่าตัวแอร์เนี่ยปรับความเย็นอัตโนมัติแบ่งแยกเป็น 3 โซนอิสระเลย นั่นก็คือฝั่งคนขับ ฝั่งข้างคนขับ แล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ ตัวเบาะข้างคนขับ อันนี้จะปรับได้ 4 ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะคนขับที่นุ่นนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียว ยังไม่จบเพียงเท่านี้ นี่เลยค่ะ ด้านบนหลังคาเขามีหลังคาสลูปจัดมาให้ด้วย ตัวเปิดปิดรับแสงนะคะ จะเป็นการเปิดปิดด้วย manual นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวกระจกด้านบนเนี่ยจะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ก็ไว้สำหรับเปิดปิดนั่นเองนะคะ นี่เราก็สามารถเปิดได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างน่าใช้มากนะคะ และยิ่งเรานะได้เดินทางไปแบบต่างจังหวัดสูดอากาศนะคะ เราก็สามารถเปิดตัวกระจกนะคะรับลมรับแสงเองได้เลยนะคะ บอกเลยนะออปชันเขาน่าใช้สุดๆนะคะ และยิ่งตัวรถใหม่ๆนะ warranty ศูนย์ก็ยังไม่หมดด้วยอ่ะไปต่อกันที่ตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะ สำหรับตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นุ่นบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่ารถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ เขาก็จะมีแบบออปชันฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายแล้วนะคะ ตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะค่อนข้างกว้าง นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวเบาะแถวหน้ากับตัวหัวเข่านะคะ ก็จะมีแบบระยะนะคะค่อนข้างห่างทำให้มีพื้นที่เหยียดเท้าเนี่ยได้ค่อนข้างสบายนะคะมีในส่วนของช่องแอร์ตอนหลังนะคะ เพื่อให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถ และยังมีช่องจ่ายไฟด้านล่างนะคะ ให้อีก 2 จุดเลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงพนักวางแขนเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วย และตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นปุ่มไว้สำหรับควบคุม ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะที่นุ่นนั่งเองนะคะ ตัว Hybrid Premium เนี่ยจะตัวเบาะนะคะ จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเพียงใช้นิ้วสัมผัสนั่นเอง แล้วก็จะมีปุ่มไว้สำหรับเปิดในส่วนของม่านไฟฟ้าด้านหลัง เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมด เปลี่ยน channel ปรับอุณหภูมิ นี่เลยค่ะ จะอยู่ที่แผงตรงนี้นั่นเองนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอที่ประตูคู่หลังนี้เลย จะมีในส่วนของม่านกรองแสงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นม่านแบบ manual นะคะ ก็จะมีที่ประตูคู่หลังทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ โครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่า ไปกันเลย เป็นสิ่งสุดท้ายนะคะที่พลาดไม่ได้เลยที่เราจะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2,500 ซีซีนะคะ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะทำให้อัตราการเฉลี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตร และทางเรานะคะก็รับประกันว่าไม่เคยติดแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอน ไปดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงกันดีกว่านะคะ นี่เลยสำหรับหัวน็อตนะก็จะเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลย ไล่ลงมาในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะคะ ตัวคานด้านหน้า และตัวคานด้านขวานะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แต้มสีต่างๆ ที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์ นี่เลยค่ะน็อตแก้มก็สีเดิม หัวน็อตฝากระโปรงก็สีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรง สภาพดีสมบูรณ์น็อตกิ๊บทุกตัวยังอยู่ครบ และนี่นะคะสติกเกอร์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานและสุดท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์สีนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับตัวรถนะเราก็รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักนะคะพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เล่มทะเบียนนะคะ ไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหายเลยนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตัวรถผู้บริหารตัวท็อปเครื่องยนต์ไฮบริดกับ Toyota Camry โฉมหน้า All New 2.5 ตัว Hybrid Premium ปี 2019 กับราคาค่าตัว 989,000 บาท เลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงเข้ามาทดลองขับได้ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยที่บริษัท thorauto อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ สุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง ดูจบแล้วนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ คลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม Diamond Cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ